ลีลาแม่ไม้มวยไทย มีสไตล์สุดเท่ดุดัน หมัดเท้าเข่าศอกสุดปัง สุดเก๋เสน่ห์มวยไทย
เรามาอัปเดตข่าวสารดีๆค่ะ จากมูลนิธิทำดีนะคะ บอกได้เลยว่าทุกๆ นาทีจะมีผู้หญิง1คนนะคะ ที่เสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ
พอเข้าเดือนมีนาคมทีไรคุณผู้ชมก็ต้องเตรียมระวัง ปัจจัยควบคุมอากาศตัวการใหม่ที่จะมีผลต่อลักษณะอากาศไทยจากนี้
ช่อง 9 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกับพวกเรานะครับในรายการ 310 องศานิวโชว์
310 องศานิวโชว์โชว์ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการค่ะ
สุดปังพลังฮอต และแน่นอนนะครับว่าทุกโชว์ที่มาในรายการของเรานะครับก็จะได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากทางรายการของเราไปแบบนี้เลยครับ
เป็นความภาคภูมิใจของทุกโชว์ที่มาโชว์ในรายการนะคะกรอบเงินสุดปังพลังฮอตและกรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ครับ ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
และแน่นอนที่สุดเมื่อกี้เห็นเราสองคนออกมาแบบคึกคักมากนะ
มีทั้งหมัดเข่าศอก่ครบเลย
ฮึบฮึบฮึบนี นั่นแหละค่ะศิลปะแม่ไม้มวยไทยค่ะมรดกโลกของไทยเรานะคะซึ่งบอกได้เลยว่าวันนี้โชว์ของเรานะคะไม่ธรรมดาเกี่ยวกับแม่ไม้มวยไทยนี่แหละมีชื่อว่าคีตะมวยไทย
ครับ ถูกต้องแล้วครับผมเป็นคีตะมวยไทยที่นำแม่ไม้มวยไทยเนี่ยมาประยุกต์นะฮะแล้วก็ผสมผสานกันกับท่าเต้นแอโรบิก
แน่นอนแอโรบิกมาปุ๊บนี่คือความสนุกสนานเลยนะ
ใช่แล้วนะครับผมต้องบอกว่าโชว์นี้มีความแข็งแรงดุดันสนุกสนาน
ใช่ค่ะ แน่นอนและได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานด้วยนะคะน้องๆมาจากจังหวัดสระบุรี
สระบุรี
และแน่นอนที่สุดนะคะท่านอาจารย์กอล์ฟก็คงจะตื่นเต้นอยากชมโชว์นี้เหมือน่กันนะคะทักทายอาจารย์ก่อนค่ะท่านรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสวัสดีอาจารย์ค่ะ
ใช สวัสดีอาจารย์ก๊อฟครับ
สวัสดีครับ นี่คือหนึ่งวันครับที่จะมีโชว์ของแม่ไม้มวยไทย กลับเข้ามาในรายการอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งท้าทายมากนะครับ เพราะว่าโชว์เกี่ยวกับมวยไทยนั้นมาในรายการบ่อยครั้งมาก โชว์ชุดนี้จะสร้างความประทับใจได้มากแค่ไหน ท้าทายการตัดสินอย่างมากเลยครับ จัดมาเลยครับ
โอ้โหอาจารย์บอกจัดมาเลย
แน่นอนที่สุดอาจารย์ใส่เสื้อสีแดงนี่รักชาติมากเลยนะวันนี้
ตัดกับน้ำเงินของพี่ปุ๊ด้วยถ้าอาจารย์พร้อมแล้วพี่ปุ๊ก็พร้อม
<laughs> ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมพร้อมแน่นอน
แน่นอนเลยครับผมงั้นเรามาชมโชว์กันเลยครับกับโชว์ที่มีชื่อว่าแชมป์คีตะมวยไทยมหาชนนะครับกับช่วง360 องศาซ่าแซ่บโชว์
360องศาซ่าแซ่บโชว์
ช่วง 360 องศาซ่าแซบโชว์
โอ้คนใจร้ายหลอกรักให้ชายผิดหวัง ใจเอ้ยใจจะพังขาดความรังน้องนางไม่รอ ช่างเธอคำนวณไม่สน รักพี่นี้มันคนจนหมอสอ รักแยกต้องมาแทรกแยกคอน้องจึงไม่รอเพราะเรามันบ้าโถหน้าไม่อาย เราชาวนาสุขสบายคืนค่ำเดือนหงายเราขี่หลังควายร้องส่ง ฉาบชิงทั้งกลองของมงจากเข่งมงรำวงแสนเพลิดเพลินใจ แม้นใครอิจฉามันน่าหัวเราะจะย้อนพวกเราไม่ได้ ลมเย็นเย็นร้องเขมรไล่ควายแปลกใจควายมันไม่อาทรเจอคนงอนค่อนว่าคนว่าโง่เป็นควายยายไม่นึกอายคำคอน ควรช่างยั้งใจไว้ก่อนโชมแม่บางอ่อนสิ้นงอนแล้วได้ขี่ควาย
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดมากๆครับ
คึกคักมากๆเลยนะคะฮึบฮึบฮึบอย่างนี้เลยนะ
จริงฮะ แข็งแรงดุดันมาก
310 องศานิวโชว์นะคะ ขอต้อนรับน้องแจ๊ส น้องเจเจ น้องเคนโด น้องไอซ์ น้องต้นกล้า น้องบูม น้องก้อง แล้วก็น้องก๊อฟนะคะ จากโรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยา จังหวัดสระบุรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยโชว์มันขนาดนี้
ต้องบอกเลยว่าอยากจะเห็นท่ารำของน้องอีกรอบหนึ่ง อันนี้ขอ
ขอ sample หน่อยนิดนึง
น้ องก้องครับขึ้นมาเลยครับ
น้องกล้องโชว์ให้หน่อย
สาธิตท่าหน่อยค่ะ
อุ้ย
นี่
เฮ้ย โอ้โห
ท่าอะไรเอ่ยท่าอะไรเอ่ย
ท่าแรกครับเป็นเถนกวาดลานครับ ส่วนท่าที่สองเป็น จระเข้ฟาดหางครับ
อ๋อที่เรารู้จักกันดี
แล้วเตะสูงมากนะ
ขอบคุณค่ะน้องก้องค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นี่แค่น้ำจิ้มนะน้ำจิ้ม
ใช่เดี๋ยวไปฟังคำคมวรรคทองจากอาจารย์ก๊อฟกันสักนิดหนึ่งครับ
โอ้โห แม่มันจริงๆนะครับขอให้คำคมวักทองครับว่าลีลาแม่ไม้มวยไทย มีสไตล์สุดเท่ดุดัน หมัดเท้าเข่าศอกสุดปัง สุดเก๋เสน่ห์มวยไทย
นี
โอ้โห
่ เอาละค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมากลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟได้ตัดสินนะคะว่าโชว์นี้จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
พักกันครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมากับช่วงของ360องศาทอล์กโชว์
ทอล์กโชว์
ช่วง 360 องศาทอล์คโชว์
คุณผู้ชมอยู่กับรายการ 310 องศานิวโชว์และช่วงนี้ 310 องศาทอล์คโชว์นะคะ เราอยู่กับโชว์แชมป์คีตะมวยไทยมหาชนนะคะ จากโรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยาจังหวัดสระบุรี และตอนนี้เราจะมากลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟได้ตัดสินนะคะ ว่าโชว์นี้จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ ซึ่งวันนี้ผู้สนทนาของเราค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ภัทรพลสุลำนาถค่ะ รวมทั้งคุณครูสุทธิพงศ์ศรีหวงศ์น้องแจ๊สน้องไอซ์แล้วก็น้องต้นกล้าด้วย สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีน้องๆด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ผม
สวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โชว์มันมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นอยากรู้ว่าเพิ่งคว้ารางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานมานะฮะรู้สึกยังไงบ้างแล้วคีตะมวยไทยของเราเนี่ยมีความแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ถึงได้รับถ้วยรางวัลเลยค่ะ
อืม
ค่ะ ก็ต้องบอกว่ารู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่เราได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา
ครับ
นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เราก็เพิ่งได้รับรางวัลชนะเลิศของกรมพละศึกษาด้วยในรุ่นอายุ
โอ้
18 ปีในการชิงแชมป์ประเทศไทยนะคะ คีตะมวยไทยของเรานะคะ ความแตกต่างจากทีมอื่นๆ ก็คงจะเป็นเรื่องของความแข็งแรง
อืม
นะคะ แล้วก็ของเราก็จะมีผนวกไปกับความอ่อนช้อยสวยงามในท่ารำแม่ไม้มวยไทย ก็เลยทำให้เราแตกต่างจากทีมอื่น แล้วก็สามารถยืนมาเป็นจุดแชมป์ได้ในวันนี้
โอ้โห
ค่ะการแสดงเมื่อสักครู่นี้มี
นะคะขอบคุณค่ะ
3 ช่วงใหญ่ ๆ ที่เห็นชัดเจนมาก ๆ เลย ช่วงแรกก็คือเป็นช้า ๆ หน่อยนะคะ อันนี้คือยังไงคะคุณครูคะ3ช่วง
สามช่วงใช่ไหมคะ อันดับแรกก็คือมันจะเป็นหลักการออกกำลังกายแบบแอโรบิกใช่ไหมเราจะเริ่มจากการ cool down ก่อนก็คือท่าแม่ไม้มวยไทย แล้วก็จะเริ่มไต่ระดับความเร็วไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายก็มาปิดด้วยเพลงช้า
ตอนแรกก็เป็นไหว้ครู
ใช่
มี
ก่อน
ไหว้ครูเป็นการยืดเส้นยืดสาย
ยืดเส้นก่อน
stretching ร่างกายนะคะแล้วก็มาเป็นการ
ครับ
warm up แล้วก็ exercise นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ลงมาเป็นที่
ค่ะ
cool down แล้วก็ปิดจบ
ค่ะชอบมากที่สุดก็คือเรื่องของท่า
ต้องบอกว่า
ใช่ไหมคะ
เรื่องท่าเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องตรงนี้ก็คือน้องๆมีส่วนร่วมในการออกแบบท่าด้วยนะคะเดี๋ยวให้น้องสองคนเข้ามาเลยน้องเคนโดค่ะ แล้วก็น้องบูมมาโชว์ท่ากันหน่อย
เชิญเลยครับ
น้องก้องเหรอคะ น้องไอซ์อ่ะน้องไอซ์เป็นคนอธิบายค่ะ
น้องไอซ์ด้วย มาอ๋อน้องไอซ์อธิบายเชิญเลยครับ
ค่ะ
ครับก็พวกผมนะครับจะนำท่ามวยไทยนะครับมาประยุกต์เข้ากับให้มันเหมาะกับทีมเรามากครับ
ค่ะ
ก็เชิญเพื่อนๆแสดงกันเลยครับ
ค่ะ
เฮ้ย
ครับท่าแรกก็จะเป็นท่าบั่นเสียนทศกัณฐ์ครับเชิญท่าต่อไปเลยครับ
อุ้ย
ก็จะเป็นท่าหักงวงไอยรานะครับก็จะมีประมาณนี้ครับสองท่าครับ
เสียงทศกัณฐ์อีกรอบได้ไหมคะเมื่อกี้กล้องมันเป็นกล้องแคบอะค่ะ
โอ้โห
ขอท่าแรกอีกทีนึงนะคะท่าอะไรนะคะ1 2 3
บั่นเสียนทศกัณฐ์ครับ
เอ้ยอื้อหื
อ๋อแบบนี้
อ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากขอบคุณนะครับขอบคุณมากฮะต้องบอกว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ย มีความแข็งแรงดุดัน
ใช่ค่ะ
แล้วหุ่น firm มากเลยแสดงว่าต้องออกกำลังกายหรือซ้อมมันอย่างหนักหน่วงแน่นอน
ค่ะ อย่างนี้ต้องมาถามน้องๆเลยทั้ง3คนข้างหลังเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับโชว์ของเรา
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
สำหรับตัวผมนะครับก็การแข่งขันนะครับก็ได้รางวัลมาครับก็รู้สึกภูมิใจมากๆครับแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสืบทอดศิลปะมวยไทยครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเราล่ะ
ผมรู้สึกดีใจมากครับ ผมขอบคุณรายการนี้ที่ให้โอกาสผมได้มา โชว์ แล้วผมต้องขอบคุณคุณครูมากนะครับ ที่พาผมมาถึงได้จุดนี้
อืม ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันซ้อมอย่างเดียวไม่ใช่ครับมันมีทั้งต้องเสียทั้งตังค์เสียเวลา
ค่ะ
แถม
แล้วก็เรื่องจริงอ่ะ
เดินทางไง
มันมาด้วยใจไง
เหนื่อยมากด้วยครับ
ด้วยใจ
ซ้อมแบบ
ทำทุกอย่าง
แทบจะ ไม่ไหวเลยครับ
เอาคำเดียวเลยภูมิใจยังไงคะ
ผมภูมิใจเพราะว่า
อืม
คือ ผม ไม่คิดว่า ครูจะพาผมมาถึงได้ขนาดนี้ครับผม
โอเค ต้องปรบมือเลยนะคะ
โอ้โหสุดยอดจริง
น้องไอซ์ค่ะ น้องไอซ์อีกนิดนึง
ครับก็ผมก็จะมีความภูมิใจครับที่
อืม
นำชื่อเสียงของทางแชมป์ระดับประเทศครับกลับมาสู่บ้านเกิดครับสระบุรีครับ
อืม อื
ค่ะมาปิดท้ายที่ท่านผอ.กันบ้างค่ะ
ม ครับทางโรงเรียนเนี่ยจะมีแนวทางในการส่งเสริมน้องๆยังไงบ้างครับให้อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมในอนาคตยังไงต่อไปครับท่านผอ
ครับสำหรับในการส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับโรงเรียนมีแนวทางดังนี้นะครับหนึ่งก็คือจัดหลักสูตรสถานศึกษาที่เป็นการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยนาฏศิลป์หรือว่าดนตรีไทยนะครับสองก็คือจัดกิจกรรมนะครับ
อือฮึ ครับ อืม
เวทีการแสดงให้กับนักเรียนนะครับ
ฮะ
ในช่วงพักกลางวันหรือหลังเลิกเรียนนะครับสามก็คือประสานกับชุมชนนะครับในการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมในผ่านกิจกรรมต่างๆของชุมชนนะครับ
ครับ
สี่ก็เราจะเผยแพร่ทางออนไลน์ครับอัดคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอันนี้สำคัญค่ะ
อืม
ซึ่งตรงส่วนนี้จะช่วยให้เด็กมีความรักและภูมิใจในความเป็นไทยนะครับก็เป็นการเห็นความสำคัญของการมรดกไทยนะครับตรงส่วนนี้และสุดท้ายนะครับต้องขอขอบคุณนะครับรายการ
ค่ะ
360 องศานิวโชว์นะครับที่
ครับ
ค่ะ
วันนี้ได้ให้โอกาสโรงเรียนหนองแคสรกิจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้นำคีตะมวยไทยมาแสดงในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผอครับผม
ยินดีมากเลยค่ะก็ต้องปรบมือให้ทั้งนักแสดงแล้วก็ทางผู้บริหารด้วยนะคะ
ใช่ครับทุกคนเต็มที่ทุกภาคส่วนจริงๆนะครับผมสำหรับอาจารย์ก๊อฟเนี่ยได้ให้คำคมวรรคทองสำหรับโชว์นี้ไว้นะครับว่าลีลาแม่ไม้มวยไทยมีสไตล์สุดเท่ดุดันหมัดเท้าเข่าศอกสุดปังสุดเก๋เสน่ห์มวยไทยเดี๋ยวมาฟังอาจารย์ก๊อฟขยายคำคมวรรคทองกันนิดหนึ่งครับ
ค่ะ แล้วก็ตัดสินด้วยนะคะ
โชว์ชุดนี้มีเส้นเรื่องที่ชัดเจนนะครับ ก็คือนำมวยไทยเกี่ยวกับการไหว้ครูเข้ามาแสดงประกอบกับเพลง ซึ่งจุดสำคัญมาก ๆ ครับก็คือ มวยไทยนั้นอยู่ในซอฟต์พาวเวอร์หลักอยู่แล้วก็คือ 1 ใน 5F ก็คือคำว่า fighting ซึ่งโชว์ชุดนี้นำเอาซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมา เสนอเป็นโชว์นั้นถือว่าเลือก story ได้ชัดเจน แต่จุดสำคัญคือว่าการร่ายรำแม่ไม้มวยไทยนั้น จะมีท่าหลักๆ มีองค์ประกอบอยู่ในโชว์ชุดนี้ครบถ้วนครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าพรหมนั่ง พรหมยืน ซึ่งเป็นท่าหลักของการไหว้ครู จุดสำคัญมาก ๆ ที่โชว์ชุดนี้ดูมีเสน่ห์ก็คือว่าการนำเพลงที่หลากหลายเข้ามาประกอบกันอย่างน้อย 3 จังหวะ จังหวะการไหว้ครูปกติ จังหวะของเพลงที่เป็นเพลงรำวงเกี่ยวข้าว และจังหวะของเพลงสไตล์ลูกทุ่งโมเดิร์น ซึ่งหมายความว่าเมื่อเราดูโชว์ชุดนี้เหมือนกับการที่เราได้ดูการไหว้ครู และการดูวัฒนธรรมไทย เพลงไทยแบบรำวงกับแบบเพลงลูกทุ่ง เข้ามาผสมผสานอัตลักษณ์ความเป็นไทย และที่สำคัญครับลีลาการประกอบเพลงนั้นเหมือนกับเราได้ดูการเต้นแอโรบิกแดนซ์เหมือนกับการที่เราได้ดูการออกกำลังกาย โดยใช้แม่ไม้มวยไทย ท่าของมวยไทยเป็นหลักในการประกอบการเต้น จุดสำคัญมาก ๆ คือเพลงที่ยาวขนาดนี้ แต่การเต้นที่พร้อมเพรียงกัน ด้วยจังหวะท่าทางที่หลากหลาย ไม่ได้เป็นสเต็ปอย่างต่อเนื่องที่มีท่าซ้ำๆแต่เป็นท่าที่ผสมผสานที่หลากหลายนั้น ถือว่าเลือกเพลงได้ดี จัดท่าแม่ไม้มวยไทยที่มีมาตรฐานสำคัญ และนำมาประกอบกันอย่างสนุกสนานเร้าใจและตื่นเต้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นโชว์ชุดนี้น่าจะเป็นโชว์ที่ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวกับอุตสาหกรรมมวยไทย ซึ่งมีมูลค่าประมาณแสนล้านบาทต่อปีนะครับ เพราะฉะนั้นขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
เอาละค่ะ ได้อะไรน้องๆที่เหลือเข้ามาเลย โอ้โหนำถ้วยพระราชทานมาด้วยนะคะ
เชิญครับมาฟังคำตัดสินพร้อมกันครับ เชิญครับเชิญครับเชิญตรงกลางเลยครับมา
นี่เลยค่ะแชมป์คีตะมวยไทยมหาชนนะคะ โรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยาจังหวัดสระบุรี วันนี้จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ อาจารย์ก๊อฟค่ะลุ้นเลย
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
เย้
สวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวให้ท่านผอ.นะฮะมารับมอบโล่เลยครับผมจากทางรายการของเรา
ค่ะขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ก๊อฟด้วยนะคะ ที่ตัดสินให้โชว์นี้ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตเลยค่ะ
สุดยอดจริงๆนะครับช่วงหน้านะครับกลับมาติดตามกันต่อกับ News Update และรักสุขภาพ360องศานะครับ
และสำหรับวันนี้ค่ะ โรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยาจังหวัดสระบุรีได้ไปเลยเต็มๆซุปเปอร์สุดปัง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
พลังฮอตค่ะ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ 360 องศา
คุณผู้ชมอยู่กับรายการ 310 องศานิวโชว์และช่วงนี้ News Update นะคะ เรามาอัปเดตข่าวสารดีๆ ค่ะ จากมูลนิธิทำดีนะคะ
ครับ
เป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ค่ะ จัดขึ้นที่สถานที่แห่งประวัติศาสตร์
อืม
จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะคะ กับโครงการทหารพันธุ์ดีค่ะ ต้นแบบแห่งความมั่นคงทางอาหารตามแนวศาสตร์พระราชา
จากพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับพร้อมกับการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืนก่อให้เกิดเป็นโครงการทหารพันธุ์ดีที่มีมากกว่า 20 แห่งทั่วประเทศและไม่เพียงเป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์คุณภาพนะครับแต่ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เข้าถึงองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกด้วยครับ
ค่ะนอกจากการเรียนรู้ตามแนวทางเกษตรกรรมตามศาสตร์พระราชาแล้วนะคะ กิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ดร.ดนัยจันทร์เจ้าฉายประธานมูลนิธิทำดีค่ะ ก็ได้ให้ความรู้แล้วก็นำผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะ ได้ไปศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์ พระราชวังจันทร์อีกด้วยค่ะ ซึ่งก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการรับฟังเสวนาในหัวข้อสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาองค์ประการหงสาวดีขัตติยนารีแห่งกรุงศรีอยุธยา เพื่อเรียนรู้ถึงพระเกียรติคุณและบทบาทของพระองค์ที่มีต่อประวัติศาสตร์ไทย เราไปฟังเสียงของดร.ดนัยจันทร์เจ้าฉายกันค่ะ
เรามาเยือนเมืองพิษณุโลกสองแคว เป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่สำคัญนะครับ เป็นเมืองที่มีพระพุทธชินราช มีธรรมะที่ยิ่งใหญ่เกือบ 700 ปี พระมหาธรรมราชา มีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส มีสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยานะครับ แล้วก็มีวัฒนธรรมที่หลากหลายมากๆ วันนี้เราก็เลยตั้งใจมาทำโครงการตามรอยพระราชาที่นี่ครับ
ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์มากเลยนะคะ
อืม
และนี่คือ News Update วันนี้ค่ะ ต่อไปรักสุขภาพ 310 องศานะคะเป็นเรื่องราวของโรคหัวใจภัยเงียบในสตรี ไปติดตามกันเลยในรักสุขภาพ
310 องศา
360องศาค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ 360 องศา
มาถึงช่วงรักสุขภาพ 360 องศานะคะเดือนมีนาคมค่ะ
ครับผม
เป็นเดือนของวันสตรีสากล นั่นก็คือวันที่ 8 นะคะ
ครับผม
วันเสาร์ที่จะถึงนี้แหละ
อืม อีก 2วันเอง
ใช่ค่ะ วันนี้ก็คือจะมาพูดเรื่องราวของสตรีโดยเฉพาะนะคะ
ครับ อืม
จริงๆแล้วคือโดยหลักการเขาก็จะแบบว่าเน้นในเรื่องของสิทธิความเท่าเทียม แต่วันนี้เป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บค่ะโรคหัวใจภัยเงียบในสตรี
ครับ
บอกได้เลยว่าทุกๆนาทีจะมีผู้หญิง1คนนะคะที่เสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ
อืม
ซึ่งไม่ใช่มะเร็งอย่างที่เราเข้าใจ อันนี้คือถ้าเป็นอันดับโลกนะ
ครับ
คือเป็นอันดับ1เลยที่ฆ่าชีวิตผู้หญิง
อืม
แต่ว่าในประเทศไทยของเราก็ยังคงเป็นอันดับ2อยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคืออาการของเขาเนี่ยคือที่บอกว่าทำไมถึงเสียชีวิตกันเยอะเพราะว่าผู้หญิงจะไม่ค่อยตระหนักกันถ้าเป็นผู้ชายจะเห็นชัดเจนใช่ไหมคะ
อืม ครับ อาการจะออกเลย
ใช่จะแน่นหน้าอกผู้ชายจะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ
ครับ
ก็คือจะค่อยเป็นค่อยไปก็คืออาจจะเหนื่อยง่ายนะคะ
อืม
หายใจติดขัดหรือว่าปวดหลังแบบนี้ผู้หญิงก็เลยไม่ค่อยตระหนักกันนะคะ
อืม
คือพอมันมีอาการเกิดขึ้นแล้วก็คือมีการเสียชีวิตแบบเฉียบพลันได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ก็คือผู้หญิง 3% เสียชีวิตมากกว่าผู้ชายด้วยโรคนี้หัวใจและหลอดเลือดนะคะ
โอ้โห
และตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าหากว่าคุณเป็นวัยที่ทำงาน 35 ปีขึ้นไปต้องระวังมากๆ ไม่ใช่แค่ผู้สูงวัยนะคะ เป็นวัยทำงานนี่แหละ
ใช่ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงไม่ใช่จะเป็นเพราะผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเช็คอาการกันเลย
สังเกตได้ง่ายๆนะครับจะมีอาการเจ็บหน้าอกนะครับอาการเหนื่อยหายใจได้ไม่สุดนะฮะหรือว่านอนราบไม่ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เป็นอะไรที่เราอยากจะนำมาบอกกันในวันนี้นะคะ
ครับ
ให้ตระหนักนะคะถึงโรคนี้กันค่ะ ในรักสุขภาพ 310 องศาวันนี้ค่ะ
ครับผมตอนนี้เดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่แซคกันหน่อยครับกับเรื่องของสภาพอากาศและก็สิ่งแวดล้อมนะครับใน310 องศาซุปตารักโลก
310 องศาซุปตารักโลก
สวัสดีครับพบกับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณใน360 องศาซุปตารักโลกกับเรื่องราวดีๆของโลกและสิ่งแวดล้อมทุกสัปดาห์ พอเข้าเดือนมีนาคมทีไรคุณผู้ชมก็ต้องเตรียมระวังปัจจัยควบคุมอากาศตัวการใหม่ที่จะมีผลต่อลักษณะอากาศไทยจากนี้ นั่นคือหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนหรือที่เรียกสั้นๆว่าหย่อมความร้อนพิษสงก็ตามชื่อเลยครับเกิดตรงไหนตรงนั้นจะร้อนอบพาอุณหภูมิสูงสุดทะยานเดือดทะลุพิกัดไม่ยากและจะเป็นปัจจัยควบคุมอากาศที่เกิดได้บ่อยๆเมื่อเราอยู่ในฤดูร้อน ก็หลังจากที่เราเข้าใกล้ฤดูร้อนมาเรื่อยๆความร้อนที่ได้รับจากแสงอาทิตย์จะสะสมตัวมากขึ้นจนธรรมชาติก่อตัวให้เกิดเป็นหย่อมความร้อนปกคลุมบนแผ่นดินแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือเมื่อหย่อมความร้อนไปอยู่ตรงไหนตรงนั้นจะมีอากาศจมตัวและล็อกความร้อนให้ยิ่งร้อนจัดกว่าพื้นที่โดยรอบโดยที่ฝนก็จะไม่เกิดขึ้นจากความกดอากาศต่ำประเภทนี้แบบนี้ก็เตือนคุณผู้ชมปรับตัวระวังอันตรายจากความร้อนตอนกลางวันให้มากใครอยู่ใต้หย่อมความร้อนจะมีอาการเหนียวตัวและร้อนอบอ้าวใครอยู่กลางแจ้งกลางแดดนานๆจะเสียเหงื่อได้มากและมีอันตรายถึงขั้นเป็นโรคลมแดดเสี่ยงเสียชีวิตชาวไทยตอนบนจะต้องพบเจอกับหย่อมความร้อนอยู่เรื่อยๆไปจนถึงปลายเดือนเมษายนส่วนชาวใต้โชคดีเพราะมีทะเลขนาบช่วยลดความร้อนทั้งสองด้านหย่อมความร้อนจึงไม่เกิดขึ้น การทราบข้อมูลล่วงหน้าแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถใช้วางแผนปรับตัวรับความเปลี่ยนแปลงกับปัจจัยควบคุมอากาศตัวการใหม่นี้ได้เลยนะครับเพราะความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเป็นเรื่องของธรรมชาติเราปรับตัวอยู่ร่วมกันได้มาเรียนรู้รักโลกและสิ่งแวดล้อมไปกับผมนะครับและ นี่คือ300 องศาสุตารักโลกสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่แซคค่ะ และตอนนี้เราจะปิดรายการด้วยความภาคภูมิใจนะคะ กับโชว์แชมป์คีตะมวยไทยมหาชนโรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยาจังหวัดสระบุรี วันนี้ได้ไปเลยเต็มๆซุปเปอร์สุดปัง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
พลังฮอตค่ะ เย้
แล้วกลับมาเจอพวกเราได้ใหม่นะครับในรายการ360 องศานิวโชว์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
310 องศานิวโชว์สวัสดีค่ะ